ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นออร์แลนโดวาเครี่ครับทีมของกัปตันผู้นะครับสามารถเอาชนะแกลาปิสไปได้นะครับ3-1 เซตนะครับเพื่อนๆ25-18 ครับ18-25 และ 25-18 นะครับแล้วก็ 25-15 นะแหมไปและผิดนิดหนึ่งนะครับอ้าวก็ต้องบอกว่าเป็นเกมการแข่งขันนะครับที่ทางฝั่งออร์แลนโดเนี่ยวันนี้ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับปัจจัยหลักๆเลยครับนั่นก็คือการกลับมาคืนสนามของกัปตันผู้แบบเป็นตัวหลักนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าลงเต็มเกมไหมก็ใช้คำว่าเกือบเต็มเกมได้นะครับก็ยืนเป็นตัวหลักเลย อาจจะมีช่วงสับเปลี่ยนหมุนเวียนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวของกัปตันผู้เองนะครับทำผลงานได้ดีมากๆจริงๆวันนี้นะครับผลงานกัปตันผู้เนี่ยครับมีด้วยกัน3แต้มนะเพื่อนๆนะมี1บล็อกด้วยนะครับแล้วก็มีจังหวะการเล่นบอล2สวยๆนะครับที่เราเห็นกันว่าแบบนี้อะไรครับคือแบบ world class ที่เราแบบชื่นชอบนะครับในตัวกัปตันผู้นะครับก็วันนี้ตัวกัปตันผู้เองมี3แต้มนะครับส่วนในเรื่องของการแจกจ่ายให้เพื่อนตีในวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยคนที่เป็น top score นะครับคนที่เป็น top score วันนี้เนี่ยเป็นทางด้านของบราวน์นะครับเพื่อนๆบราวน์เนี่ยวันนี้บราวน์ทำไป20แต้มนะครับซึ่งเป็นการบล็อกไปถึง6แต้มครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าวันนี้หน้าบล็อกของทางฝั่งออร์แลนโดวาเครีเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับบราวน์เนี่ยบล็อกไป6แต้มแล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยทำไป20แต้มนะครับเป็น top score นะส่วนทางฝั่งของเบอร์คัมบี้ครับเพื่อนซีของกัปตันผู้นะครับวันนี้เนี่ยเบอร์คัมบี้ทำไป18แต้มนะครับวันนี้ก็ถือว่า ได้จบ สวยงามพอสมควรนะครับมีหลายๆครั้งที่กัปตันผู้เนี่ยดึงบอลนะครับให้เบอร์คอมบี้ได้ตีโล่งๆมีจังหวะหลอกคนทั้งสนามรวมถึงหลอกโอ๊กด้วยนะครับตอนดูอยู่เนี่ยแบบคิดว่าจะจ่ายไป middle block นะครับแต่ก็เขาเรียกยกขึ้นมานะครับใน3เมตรนะนึกว่าจะเล่นบอลเร็วตอนแรกนะครับแต่ว่ากัปตันผู้ก็จ่ายหลอกให้เบอร์คอมบี้ได้ตีหลายลูกมากๆครับ18แต้มวันนี้เบอร์คอมบี้ก็เรียกว่าดึงความมั่นใจดึงฟอร์มการเล่นที่เฉิดฉายกลับมาได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของอเบอร์คอมบี้นะวันนี้ถือว่าดูดีมากๆนะครับจังหวะที่แบบ ไม่ได้จบเนี่ยอเบอร์คอมบี้จบให้ได้นะครับในจังหวะที่แรลลี่กันนานนะเราอาจจะจบไม่ได้อะไรแบบนี้ยังตีไม่ขาดเลยพอถึงอเบอร์คอมบี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะชัวร์มากๆนะครับวันนี้ก็ถือว่า18แต้มนะครับเป็นรอง top score ก็ทำได้ดีแล้วก็รองลงมานะครับเป็นวานวายนะครับ13แต้มก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะจังหวะวิธีการเล่นวันนี้ฟานเดอร์ไวก็ถือว่าสอดแทรกขึ้นมาตีได้ดีเลยนะโอ๊กมองว่า ไม่ได้แย่เลยนะครับฟานเดอร์ไวคอยช่วยเบอร์คอมบี้ตีได้ดีมากๆชวานครับกับ9แต้มนะตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าชวานเองก็วันนี้มาตรฐานถือว่าดูดีนะในมุมมองของโอ๊กนะครับอาจจะมีจังหวะที่ต้องเด็ดขาดกว่านี้สักนิดนึงในจังหวะการโจมตีอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วชวานก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้นะครับฟอเตอร์ครับ11แต้มครับถือว่าโอเคมากๆนะครับกับตำแหน่ง middle block นะแล้วตัวฟอเตอร์เองเนี่ยก็มีจุดเด่น ในเรื่องของการเสิร์ฟ ace อยู่แล้วด้วยนะครับวันนี้ฟอสเตอร์เนี่ย ace ไป 3 แต้มนะครับถือว่าเยอะแล้วก็เป็นจุดเด่นของฟอสเตอร์อยู่แล้ว นะครับก็ ถือว่าโดยรวมแล้วนะครับทางฝั่งของออร์แลนโดวาคิรีวันนี้กลับมาแบบสมบูรณ์แบบจริงๆกลับมาแบบอยู่ในจุดที่พวกเราเนี่ย คืออยากจะให้เป็นแบบนี้จริงๆนะครับคือเราก็ ชัดๆแล้วแหละครับรู้ว่าเหตุผลที่ออร์แลนโด drop ไปเนี่ยโอ๊กว่าในเรื่องของการล้าแล้วก็การบาดเจ็บของกัปตันผู้เนี่ยมีส่วนมากๆพอกัปตันผู้ตอนนี้ในมุมมองของโอ๊กเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะ 100% เต็มนะตอนนี้นะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็ความฟิตอะไรแบบนี้น่าจะ 100% เต็มก็เลยทำให้วันนี้ การเล่นของทีมออร์แลนโดเนี่ยมันไหลลื่นจริงๆเพื่อนๆมันไหลลื่นจริงๆเราจะเห็นว่ามีจังหวะการเซตหลอกหน้าบล็อกในหลายๆจังหวะที่ทำได้ดีมากๆจริงๆครับคือฝั่งนู้นน่ะหลงบล็อกเยอะมากนะครับคือเราเซตจนแบบว่าเขาเนี่ย โอ้โหไม่รู้จะบล็อกยังไงจริงๆครับวันนี้ เป็นเกมที่ดีมากๆนะ วันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆจริงๆ นะครับเพื่อนๆอ่ะก็ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกับการพูดถึงนะครับในเรื่องของหลังเกมนะของออร์แลนโดโดยรวมนะครับทีนี้เดี๋ยวขอเจาะกัปตันผู้อีกสักนิดนึงนะครับว่าฟอร์มเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็ต้องยอมรับว่าวันนี้พอกัปตันผู้ร่างกายเต็มร้อยนะครับจังหวะการเซตก็ดูพิ้วมากๆนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องชื่นชมว่าเพื่อนร่วมทีมนะบอกว่าวันนี้เหนียวใช้ได้ครับจังหวะวิธีการเล่นอะไรแบบนี้ถือว่ามีความเหนียวอยู่พอสมควรเลยนะครับในการรับบอลแรกอะไรแบบนี้ถือว่าช่วยกัปตันผู้ได้เยอะคือถ้าบอลแรกไม่มามือเซตก็เซตลำบากนะครับแต่วันนี้คือบอลแรกค่อนข้างที่จะเข้าจุดแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีนะครับโอ๊คก็มองว่าวันนี้องค์ประกอบหลายๆสิ่งเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ตัวกัปตันผู้เองเนี่ยบอลขุดเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับจังหวะขึ้นไปขุดจังหวะอะไรแบบนี้ถือว่าก็ช่วยทีมได้เยอะพอสมควรเลยนะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับออร์แลนโดวาคิรีกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะแล้วโอก็เชื่อว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดแตกต่างจริงๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าทางแกลาปิสเนี่ย เขาก็มีสไตล์วิธีการเล่นที่ดีในรูปแบบของเขานะฮะต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ว่าทาง ออร์แลนโดเนี่ยก็ไม่เหมือนไงเพื่อนๆพอได้กัปตันผู้ไปเซตเนี่ยสไตล์การเล่นวิธีการเซตเนี่ยมันจะไม่เหมือนเราจะเห็น tempo ในเรื่องของ speed บอลที่เร็วกว่า พอ speed บอลเร็วกว่าเนี่ยมันมีการปรับจังหวะดึงช้าดึงเร็วนะครับทำให้หน้าบล็อกฝั่งนู้นนะบล็อกยากและอีกอย่างนึงคือการเฉลี่ยแต้มกันตีเนี่ยเพราะว่าก็เป็นยังคงเป็นจุดเด่นนะถึงแม้ว่าวันนี้ทางฝั่งอเบอร์คอมบี้เนี่ยเขาเรียกว่าในบอลยาวนะจะโดดขึ้นมา18นะครับแล้วก็ฟานเดอร์วาย13แล้วก็แชวาน9เนี่ยแต่ถือว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันมากมาย นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องชื่นชมเลยจริงๆวันนี้คือการเล่นของ middle block นะ การเล่นของ middle block เนี่ยวันนี้บาวเนี่ยบล็อกไป6เนาะแล้วก็นาตาลีฟอสเตอร์บล็อกไป1รวมเป็น7นะครับถือว่า middle block เนี่ยบล็อกไป7ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าถ้าเราจะมาดูในเรื่องคะแนนการบล็อกจริงๆเนี่ยเพื่อนๆ นะครับ 7 แล้วใช่ไหมมีฟานเดอร์ไวเป็น 8 นะครับอเบอร์คอมบี้อีก 1 เป็น 9 นะครับแชวาน 2 เป็น 11 กัปตันผู้อีก 1 นะครับเป็น 12 แต้มครับในการบล็อกในวันนี้โอ๊กว่าปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้ฟอร์มดีเนี่ยมันก็คือการบล็อกด้วยเพื่อนๆแล้ววันนี้บล็อกไป 12 แต้ม ถือว่าเยอะมากๆครับถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็ ถือว่ารอลุ้นครับในเกมถัดไปนะครับให้โอรันโดวาคิรีเนี่ย ทำผลงานนะครับ comeback กลับมาชนะรัวๆกันเหมือนตอนที่พวกเราเชียร์กันตอนนั้นสนุกมากๆนะครับซึ่งผมมองว่าก็ใกล้แล้วแหละครับเพื่อนๆใกล้แล้วแหละนะครับที่กลับมาอยู่ในจุดที่ชนะรัวๆนะซึ่ง แมตต์ต่อไปนะครับจะเจอกับอารันต้านะครับวันที่ 13 เวลา 6 โมงเช้านะวันสงกรานต์กันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจน่ารุ้นน่าเชียร์กันนะครับเอ้าวันนี้ก็เป็นเกมที่ดีนะครับที่ทางฝั่งของออร์โดชนะไปได้นะกับตันผู้ผลงานไม่ต้องพูดถึงครับแพรวพราวผิวมากๆวันนี้นะครับมีหลอกเล่นบอล2แล้วบล็อกได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเอ้าก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับการสรุปหลังเกมนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ